กกต.แยกบัตรเลือกตั้งล่วงหน้าเสร็จแล้วนะคะ โดยเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2566 นายแสวงบุญมี เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือกกต.เปิดเผยว่าภาพรวมการเลือกตั้งในขณะนี้สำนักงานได้ส่งบัตรที่จะใช้เลือกตั้งในวันที่ 14 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ไปถึงทั้ง 400 เขตเรียบร้อยแล้ว โดยเมื่อวานนี้ได้ส่งบัตรออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2566 ทางกกต.และไปรษณีย์ได้ทำการตรวจสอบความถูกต้องของทุกซอง แล้วจะส่งไปยังทุกหน่วยเลือกตั้งทุกเขต รวมถึงส่งบัตรออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรที่มีการส่งกลับมาแล้วทั้งหมด 91 สถานทูตและสถานกงสุลใหญ่ คิดเป็นร้อยละ 96.8 เหลือเพียง 3 สถานทูตคือ 1. สถานทูตกรุงพริทอเรียแอฟริกาใต้ 2. สถานทูตกรุงมาปูโต ประเทศโมซัมบิก และ 3. สถานทูตกรุงเม็กซิโก ประเทศเม็กซิโกค่ะ โดย 2 สถานทูตแรกจะมาถึงในวันที่ 11 พฤษภาคม 2566 ส่วนของเม็กซิโกจะถึงในวันนี้ 12 พฤษภาคม 2566 โดยนายแสวงกล่าวต่อว่าช่วงนี้มีการทำข่าวเท็จข่าวบิดเบือน ซึ่งกกต.ตรวจสอบพบกว่า 100 เรื่อง ยกตัวอย่างเช่น มีการแชร์คลิปวิดีโอขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบในเล่มบัตรเลือกตั้ง แต่โซเชียลมีเดียไปกล่าวหาว่าเจ้าหน้าที่กำลังกาบัตร ซึ่งในข้อเท็จจริง บัตรเลือกตั้งที่จะปรากฏเป็นบัตรที่กกต.จัดส่งไปยัง 400 เขต และประธานอนุกรรมการเขตกำลังรับมอบบัตรโดยเซ็นหน้าปกบัตรตามระเบียบกกต.เพื่อส่งมอบให้กับกรรมการประจำหน่วย ซึ่งจะเห็นว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้มีการพลิกเอกสารหรือกาในบัตรลงคะแนนแต่อย่างใด การที่เราได้เห็นภาพนี้ เพราะสำนักงานได้สั่งให้ถ่ายวิดีโอเพื่อไม่ให้ใครนำบัตรไปทำอะไร แต่กลับมีการนำภาพดังกล่าวไปบิดเบือนว่าสำนักงานกำลังกาบัตรขณะนี้สำนักงานกำลังดำเนินการกับผู้ที่ปล่อยข่าวเท็จเหล่านี้ค่ะ